สวัสดีค่ะ อุ๋มนะคะ จาก Home Sweet Home บ้านนี้มีรักค่ะ วันนี้นะคะ อุ๋มพามาชมบ้านที่หมู่บ้านบุราสิริพัฒนาการตัดใหม่นะคะ เป็นหมู่บ้านที่นิยมมากๆเลยค่ะ ของคนที่มองหาบ้านที่สามารถเดินทางสะดวกนะคะ เข้าออกตัวเมืองได้ง่ายนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่อยู่ถึง เก้าสิบสามจุดเจ็ด ตารางวานะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า ตารางเมตรค่ะ มี สี่ ห้องนอนนะคะห้าห้องน้ำ หนึ่งห้องแม่บ้านนะคะ พร้อมห้องน้ำด้วย แล้วก็ สาม ที่จอดรถค่ะ เป็นพื้นที่ที่สะดวกมากๆ รวมถึงมีห้องที่อยู่ชั้นล่างด้วยนะคะ ที่เหมาะกับผู้สูงอายุ มีห้องน้ำในตัว ถ้าหากบ้านใครมีผู้สูงอายุหรือมีเด็กสำหรับต้องการทำห้องเลี้ยงเด็กก็ใช้บริเวณนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันค่ะ อ้าว อ้าว วันนี้พามาชมนะคะ บริเวณด้านหน้าบ้านนะคะ เข้ามาขวามือจะเป็นสนามหญ้าค่ะ ค่ะ เข้าไปชมข้างในเลยนะคะ เป็นบ้านที่ตกแต่งอย่างสวยงามพร้อมอยู่เลยนะคะ พร้อมเฟอร์นิเจอร์แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันเลยนะคะ พื้นที่บ้านขนาดใหญ่นะคะ บริเวณเข้ามาห้องนั่งเล่น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นมุมทานอาหารได้นะคะ มีอุปกรณ์ฝั่งซ้ายมือเป็นครัวนะคะ ฝั่งขวามือเป็นห้องนอนข้างล่างนะคะ ห้องนอนสำหรับชั้นล่างก็เหมาะกับผู้สูงอายุหรือทำเป็นห้องทำงานห้องอเนกประสงค์ได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าห้องนี้มีห้องน้ำที่ไม่มีสเต็ปด้วยนะคะ ก็คือสามารถเดินได้ไม่สะดุดนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุที่ต้องใช้วีลแชร์นะคะ ก็เข้าได้เลยนะคะ ห้องน้ำขนาดใหญ่ค่ะ เหมาะมากๆเลยค่ะ มีแอร์ทุกห้องทุกจุดทั้งหลังนะคะ แปดตัวนะคะ เป็นห้องที่สามารถชมวิวได้ตั้งแต่ในห้องนี้เลยนะคะ ก็คือมีประตูที่ออกไปตรงสวนได้ค่ะ มีมุมนั่งเล่นได้เลยนะคะ ห้องครัวก็มีอุปกรณ์ครบครันนะคะ ตู้เก็บของพร้อมเพรียงเลยนะคะ มีทั้งเตาแก๊สแล้วก็ที่ดูดควันนะคะ ซิงค์ล้างจานพร้อมทิ้งเศษอาหาร และมีระบบย่อยเศษอาหารให้เรียบร้อยก่อนทิ้งท่อบำบัดต่อไปนะคะ ของโครงการทำไว้ดีมากเลย มีเตาอบไมโครเวฟนะคะ มีชั้นวางให้เรียบร้อย ออกไปหลังบ้านนะคะ หากต้องการเปิดโล่งเรามีมุงลวดจีบตรงนี้ไว้ให้นะคะ พับเก็บได้ มุมนี้จะออกมาตรงบริเวณห้องแม่บ้านนะคะ ห้องแม่บ้านที่นี่นะคะ มีห้องน้ำส่วนตัวแยกของแม่บ้านนะคะ ห้องแม่บ้านมีตู้ทีวีและแอร์ให้เรียบร้อยค่ะ คอนเซ็ปต์เจ้าของบ้านคือแม่บ้านได้อยู่สบายด้วยค่ะ บริเวณตรงนี้ก็เป็นบริเวณซักล้างแล้วออกมาด้านข้างของบ้านนะคะ ด้านข้างของบ้านทำเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ของแม่บ้านได้ของเจ้าของบ้านได้นะคะ ก็คือเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ได้อีกมุมหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งทำพื้นให้ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ หลังบ้านตลอดทั้งแนวนะคะทำระแนงบังตาฝั่งซ้ายมือนี้ให้เรียบร้อยนะคะ มีตู้ซักผ้าตู้อบผ้าให้เรียบร้อยนะคะ คอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ด้านหลังบ้าน แล้วก็ทำหลังคาติดไฟไว้ให้อย่างดีนะคะ บ้านพื้นที่ตรงนี้ก็คือเดินเล่นได้รอบบ้านเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของลานจอดรถที่สามารถเข้ามาจากประตูด้านนี้ได้เลยนะคะ มีตู้เก็บรองเท้าตู้เก็บของให้เรียบร้อยนะคะ มาต่อกันที่ชั้นบนเลยค่ะ บริเวณตรงด้านหน้าเรานะคะ ด้านล่างนี้จะเป็นที่เก็บกระเป๋าเดินทางได้ถึง สามสิบสอง นิ้วนะคะ เจ้าของทำฟังก์ชันไว้อย่างดีค่ะ สามารถเก็บของได้เก็บกระเป๋าเดินทางได้นะคะ มีช่องแสงนะคะที่สามารถเปิดเป็นบานกระทุ้งออกไปเพื่อระบายอากาศได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ขึ้นมาค่ะ ชั้นสองนี้จะมีสามห้องนอนนะคะ ห้องนอนแรกก่อนซ้ายมือก็คือ ห้องนอนนี้นะคะ ห้องนอนนี้มีแอร์ มีผ้าม่านให้เรียบร้อยนะคะ ยังเปิดโล่งให้ทางเจ้าของท่านต่อไปสามารถมาตกแต่งได้เองนะคะ ทำเป็นห้องนอน ห้องทำงานได้ด้วยเช่นกันค่ะ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะ ห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้งให้เรียบร้อยนะคะ มาห้องนอนที่สองนะคะ ยังไม่ใช่ห้อง Master Bedroom นะคะ แต่เป็นห้องนอนที่ใหญ่มากๆค่ะ ห้องนี้ตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีแอร์พร้อมทีวีขนาดใหญ่ให้เลยค่ะ มุมทำงานได้ด้วยนะคะ รวมถึง Walk-in Closet นะคะ เป็นมุมแต่งตัวค่ะ มีบานสไลด์นะคะ สามารถปิดได้ ตรงนี้มีฟังก์ชันที่เป็นแบบสไลด์นะคะ เปิดได้นะคะ เพื่อรับแสงธรรมชาติค่ะ ห้องน้ำค่ะ มีห้องน้ำในตัวขนาดใหญ่นะคะ ยืนอาบน้ำได้สบายๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็จะทำเป็นชั้นเก็บของนะคะ เปิดตู้เก็บได้นะคะ ชั้นวางทีวี ชั้นวางตกแต่งได้ แล้วก็จะเป็นบริเวณ living room นะคะ ชั้นบนนะคะ มุมนี้ก็สามารถทำเป็นมุมนั่งเล่นอ่านหนังสือดูทีวีได้จากชั้นบนได้เช่นกันนะคะ บริเวณนี้เป็นบริเวณระเบียงนะคะ ที่สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เนื่องจากว่าทางโครงการแสนสิริออกแบบดีไซน์ไว้อย่างดีนะคะ ก็คือมีกระจกล้อมรอบเป็นบานเฟียมประตูนะคะ คือสามารถเปิดประตูออกไปชมสวนรับลมธรรมชาติได้เช่นกันนะคะ สามารถเอาโซฟามาตั้งได้นะคะ ก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องฝุ่นนะคะ พอบางทีเป็นฟังก์ชันบ้านอื่นๆอย่างนี้ บางทีมีระเบียงก็ทำให้ลูกค้าไม่ได้ออกไปใช้ตรงบริเวณระเบียงเท่าไหร่ และตรงนี้ก็คือสามารถรับแอร์ได้เลยนะคะ ใช้แอร์ร่วมกันกับห้องนั่งเล่นตรงนี้ได้เลยค่ะ มาถึงห้อง Master Bedroom ค่ะ ห้อง Master Bedroom เป็นห้องขนาดใหญ่นะคะ นอนสบายโล่งโปร่งนะคะ รวมถึงตรงกระจกตรงนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นบานสไลด์ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็คือถ้าทำเป็นกระจกก็ทำให้ห้องดูกว้างขึ้นนะคะ หรือถ้าอยากชมวิวก็ทำเป็นแบบนี้ได้เลยค่ะ สไลด์ได้นะคะ มีชั้นวางเก็บของนะคะ บริเวณนี้จะเป็นตู้เซฟนะคะ ก็คือทำเป็นตู้เก็บของสูงตั้งแต่พื้นยันเพดานเลยนะคะ แล้วก็ใส่รหัสได้ มีระเบียงส่วนตัวนะคะ มีหน้าต่างรอบด้านนะคะ เฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดนี้คือเฟอร์นิเจอร์ใหม่ตกแต่งใหม่ทั้งหมดนะคะ เตียงโต๊ะทุกอย่างฟูกที่นอนหมอนนะคะ ใหม่ทั้งหมดค่ะ อันนี้มีระเบียงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถออกไปรับลมข้างนอกได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ ห้องแต่งตัวและห้องน้ำนะคะ เจ้าของดีไซน์ไว้สวย ห้องนี้ก็เอาไว้เก็บกระเป๋านะคะ เลือกได้ หมุดต่างๆ เอาไว้แขวนเสื้อผ้าสำหรับวันต่อไปได้นะคะ แขวนหมวกแขวนกระเป๋าได้หมดนะคะ เป็นฟังก์ชันที่สะดวกใช้งานมีแอร์ด้วยนะคะ แล้วก็มีตู้เก็บของต่างๆนะคะ เยอะมากขนาดใหญ่นะคะ ห้องน้ำ ห้องน้ำจะมีอ่างอาบน้ำนะคะ ที่นี่จะมีอ่างอาบน้ำให้ด้วย ไซส์ใหญ่เลย แล้วก็แยกแบบเป็น shower ก็ได้นะคะ เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ เจ้าของบอกว่าฮวงจุ้ยดีมากนะคะ เพราะว่าเคยมีซินแสมาดูนะคะ ก็คือเจ้าของบอกว่าขึ้นบันไดมาปุ๊บ นี่เลยค่ะ เงินเข้าตู้เซฟทันทีนะคะ อ่า เป็นการวางตู้เซฟได้ถูกจังหวะถูกมุมพอดีนะคะ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานของบ้านนี้คือกว้างมากนะคะ ห้องนอนเล็กก็ไม่ได้เรียกห้องนอนเล็กนะคะ เข้าไปห้องนอนเล็กก็คิดว่าเป็นห้อง master bedroom นะคะ เพราะว่าเป็นห้องที่มีไซส์ขนาดใหญ่มาก การตกแต่งทุกอย่างเรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับการชมบ้านในวันนี้นะคะ บ้านใหญ่ขนาดลงตัวมากๆค่ะ ทุกห้องใช้งานได้อย่างดีเลยนะคะ มีห้องนอนห้องน้ำห้องนั่งเล่นขนาดใหญ่แล้วก็เหมาะสมนะคะ เป็นบ้านที่อยู่ในทำเลที่ดีมากๆค่ะ ออกจากเมืองมานิดเดียวนะคะ สามารถเชื่อมต่อเพชรบุรีนะคะ เข้าสุขุมวิทพระรามเก้ามอเตอร์เวย์สวนหลวงรเก้าบางนาตราดนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางของแหล่งห้างสรรพสินค้ามากมายนะคะ โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็รวมถึงเพื่อนบ้านที่น่ารักหลายๆท่านเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ ถ้าใครสนใจบ้านหลังนี้นะคะ สามารถทักมาที่ไลน์ของเราได้เลยค่ะ รวมถึงนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อุ๋มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อติดตามบ้านดีๆ คลิปดีๆ ดีลดีๆ จากทางเราค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นบ้านที่อยู่บนพื้นที่ เก้าสิบ เก้าสิบ เท่าไหร่นะ เก้าสิบ เท่าไหร่นะ เป็นบ้านที่อยู่บนพื้นที่ เก้าสิบสามจุดเจ็ด ตารางวานะคะ สองร้อยเก้าสิบเก้า <laughs> เอาใหม่ เป็นบ้านที่อยู่บนพื้น <laughs> ขำ หยุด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 